ทีนี้คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของปฏิบัติการของอิสราเอลแน่นอนว่าเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนนะครับในการทำสงครามครั้งนี้ก็คือจะจัดการและกำจัดกลุ่มฮามาสให้หมดไปนะครับทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือถ้าอิสราเอลสามารถทำได้จริงทำได้สำเร็จแล้วหลังจากนั้นจะจัดการกับพื้นที่เขตกาซาอย่างไรคุณสวรักษ์ตอนนี้พอจะมองเห็นแนวทางในในลักษณะที่ว่ากาซาในรูปแบบที่ไม่มีฮามาสจะอยู่ไงต่อครับ
คือตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญมองว่ามีความเป็นไปได้อยู่ สองสาม แนวทาง แต่จะบอกเลยทุกแนวทาง
อืม
ไม่ง่ายนะคะที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าประชาชนในกาซาบางส่วนเนี่ยนะยังคงให้การสนับสนุนกลุ่มฮามาสอยู่ดังนั้นถ้ามาในรูปแบบของการตั้งคณะบริหารชุดใหม่ก็อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลเนี่ยเขาปิดล้อมพื้นที่ทางตอนเหนือของกาซาไว้หมดแล้วจากการรวบรวมข้อมูลนะคะพบว่าอิสราเอลเนี่ยบุกเข้าไปในกาซาสามจุดด้วยกันและก็ขบวนรถหุ้มเกราะเนี่ยก็เริ่มขยับเข้าใกล้ศูนย์กลางก็คือกาซาซิตี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งผู้เชี่ยวชาญมองว่าการขุดรากถอนโคนกลุ่มฮามาสไม่ง่ายค่ะ เพราะกลุ่มฮามาสเนี่ยได้สร้างเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเป็นทั้งสถานที่เก็บสะสมอาวุธเคลื่อนย้ายอาวุธและกำลังพลและต่อให้อิสราเอลกวาดล้างกลุ่มฮามาสได้จริงๆแต่ว่าในแง่ความรู้สึกของชาวปาเลสไตน์ประชาชนบางส่วนยังคงให้การสนับสนุนกลุ่มฮามาสอยู่นะคะและไม่แน่ตอนนี้ปราบได้ในอนาคตกลุ่มฮามาสอาจจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ก็ได้ ดังนั้นค่ะนี่จึงเป็นที่มาของความเป็นไปได้ข้อแรกก็คือมองว่าอิสราเอลอาจจะใช้วิธีผลักดันชาวปาเลสไตน์ที่เหลืออยู่ตอนนี้ทั้งหมดย้ายไปอยู่ในฝั่งอียิปต์ซึ่งอาจจะให้ไปอยู่ที่นั่นแบบถาวรหรือชั่วคราวก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะว่าจะกำจัดกลุ่มฮามาสได้มากน้อยแค่ไหนแต่บอกเลยคุณผู้ชมแนวทางนี้อียิปต์ไม่ยอมง่ายๆนะคะเพราะก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีอียิปต์เคยพูดดักคอไว้แล้วค่ะว่าการทำสงครามของอิสราเอลในครั้งนี้อาจจะเป็นแผนการเป็นหนึ่งในความพยายามผลักดันพลเรือนนะคะจากเขตกาซาเนี่ยให้ย้ายเข้าอยู่ตั้งถิ่นฐานในอียิปต์เพราะว่าเขตแดนเนี่ยเขาติดกันนะคะ ความเป็นไปได้ข้อที่สองค่ะคุณผู้ชม คืออิสราเอลนั้นอาจจะเปิดทางให้ชาวปาเลสไตน์ตั้งคณะผู้บริหารชุดใหม่แล้วก็เอาคนในพื้นที่เนี่ยแหละเป็นผู้นำแต่ว่าคนคนนั้นนะคะจะต้องได้รับความเห็นชอบจากสหรัฐอียิปต์หรือว่าซาอุดีอาระเบียด้วย และถ้าไม่มีคนที่เหมาะสมมาถึงข้อสามค่ะ อาจจะไปดึงกลุ่มฟาตาหรือว่าองค์การบริหารปาเลสไตน์หรือว่า พี เอ กลับมาบริหารกาซาอีกครั้งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นฝ่ายตรงข้ามฮามาสนะคะ เคยปกครองเขตกาซาอยู่แต่ว่าถูกกลุ่มฮามาสเนี่ยผลักดันออกมาหลังจากที่ฮามาสชนะการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันหก ค่ะ แต่แนวทางนี้มีปัญหาอีกเพราะว่าคนนี้แหละค่ะมักมุดอับบาสประธานาธิบดีปาเลสไตน์ คือคนในกาซาไม่ค่อยชื่นชอบสักเท่าไหร่และถ้าหากว่าอับบาสได้กลับไปปกครองกาซาจริงภายใต้การสนับสนุนของอิสราเอลเนี่ยนะ คือคนในกาซาคงไม่ยินดี เพราะว่ากาซาตอนนี้ก็พูดได้เลย เหลือแต่ซากปรักหักพัง ความรู้สึกชิงชังอับบาสอาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือฉากทัศน์ที่อาจจะเกิดขึ้น หลังการปฏิบัติการโจมตีเขตกาซาสิ้นสุดลง แต่หลายฝ่ายก็ยังคงตั้งความหวังนะคะว่าอิสราเอลเนี่ย จะยอมหันมาเจรจาเพื่อให้เกิดการหยุดยิง เพราะว่าตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือชะตากรรมของตัวประกันมากกว่า สองร้อย คน ยังอยู่ในมือของกลุ่มฮามาสนะคะ ถ้าหากปล่อยให้ยืดเยื้อต่อไปการสู้รบรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตตัวประกันก็อาจจะ <coughs> ตกอยู่ในอันตราย ตอนนี้เนี่ย ฮามาสปล่อยตัวประกันออกมาแค่ สี่ คนเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
นะคะ ด้วยความช่วยเหลือจากกาตาร์ชุดแรก
อืม
และชุดที่สองเนี่ยคืออียิปต์ไปช่วยเจรจา
อืม
ชุดที่สามยังไม่รู้นะว่าจะปล่อยมาเมื่อไหร่
ครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นทหารของอิสราเอลทหารหญิงนั่นก็คือกองกำลังของอิสราเอลบุกเข้าไปในเขตกาซาแล้วก็
ค่ะ
ช่วยเหลือออกมาไม่ได้เป็นการปล่อยอย่างตั้งใจของกลุ่มฮามาสด้วยนะครับ ทีนี้ต้องติดตามกันต่อเลยครับว่าหลังจากนี้ปฏิบัติการจะไปในทิศทางไหนนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นแนวทางสุดท้ายที่บอกว่าฟาตามาบริหารจัดการเขตกาซาด้วยดูชาวปาเลสไตน์ด้วยเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนบุคคลหรือเปล่าเพราะว่ามามุดอับบาสเองแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะถือว่าเป็นโอกาสที่ตัวเขาเองจะได้มีโอกาสแสดงศักยภาพ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตั้งแต่สัปดาห์แรกๆที่กลุ่มฮามาสเริ่มมีการโจมตีเองท่าทีของมามุดอับบาสเองก็ไม่ค่อยเป็นที่พอใจของประชาชนมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับโดยเฉพาะชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในเขตเวสต์แบงก์มองว่ามามุดอับบาสเองไม่ได้ออกมาแสดงท่าทีที่ชัดเจนที่อยู่เคียงข้างกับชาวปาเลสไตน์นะครับดังนั้นตอนนี้อาจจะยังคงต้องติดตามกันต่อว่าทางออกในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรหรือว่าจะหยุดยิงได้หรือเปล่าก่อนนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ